ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
HELLO LOCKER
You can be everything you need. I can be anything you want. Ain't no way to turning back. And now we gonna build it back. Set me free, eyes on me, live your life wide and free.
We could be everything together.
ต้อนรับเข้าสู่คลาสไอดอลกับ Hello Locker วันนี้มาในฐานะของครูพละนะฮะ และครูนุ้ยคนนี้ก็จะพาเด็กๆ นักเรียนทุกคนมาออกกำลังกายที่นี่ฮะห้องล็อกเกอร์แห่งนี้ เพราะนี่คือห้องแห่งความลับที่เด็กๆ ทุกคนจะได้มาทำคอนเทนต์ร้องเต้นเล่นโชว์มีความสามารถเลยงัดออกมาโชว์ให้หมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของเด็กนักเรียนซีบิสทุกคน นอกจากนั้นแล้วในทุกๆสัปดาห์จะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลเนี่ยเข้ามาร่วมทำโชว์กับเราด้วยอุ้ยสนุกสนานแน่นอนทุกคน แต่ตอนนี้ นักเรียนอยู่ไหนอะ นักเรียน ถึงเวลาแล้วนักเรียน นักเรียน
We could be everything together.
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเช็คชื่อกันหน่อยครับ นักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ ปิ่นซีบิทค่ะ
เน้นแรงกระแทก
สวัสดีค่ะ อลิสซีบิทค่ะ สวัสดีค่ะ ปื้มซีบิทค่ะ สวัสดีค่ะ มาโกะซีบิทค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไง ยังไง โอ้โห
พิงกี้ซีบิทค่ะ
ลุ้นเลยว่าจะพูดชื่อวันนี้ไหมนะฮะ
สวัสดีค่ะ ออร์แกนซีบิสค่ะ
สวัสดีค่ะ อิน กระโปรงเปิดปะวะ ซีบิทค่ะ สวัสดีค่ะ ชเน่ ซีบีค่ะ นี่ขนาด
แล้วเราแบบผู้ชายคนแรกด้วยไงคือเราจะมาแบบ
ยังไง
ไม่ได้
ผู้ชายคนแรก
เฮ้ยสวัสดีครับเส้นว่าซีบีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางนี้ฮะ
สวัสดีครับผมเจมส์ซีบีครับ ได้ละ สวัสดีครับ คุณจี ซีบีครับ
สวัสดีครับแบรี่ซีบีครับ
สวัสดีครับผมพอตเตอร์ ซีบิท
เอาโฟ
โฟก ตัวตึงตัวตึง สวัสดีครับ โฟกซีบิท
สวัสดีครับกาฟิลซีบิทครับ
ปิดนะปิดนะ
เลยลูก
สวัสดีครับ โยฮันซีบิทครับ
และนี่คือคุณครูนุ้ย ประจำที่ประจำที่ ประจำที่คือเข้าไปนั่งฮะ ครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมฮะว่าในคลาสของเราจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลรู้ไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ถามจริง ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้
จริงๆครับ
และคิดว่านักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลจะเป็นใครฮะ ไม่รู้ รู้ไหม ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ดีแล้วเพราะว่าครูเนี่ยมีคำใบ้มาให้ด้วย และนี่คือคำใบ้แรกของเรา คิดว่า นักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอลของเราจะมากี่คนอ่ะ
หนูคิดว่า7
6ไหมพี่พามทาม
7 คน7 คนคือใคร
4EVE ละกัน
แต่4EVE ไม่เคยเข้าบริษัทเลย มีคนอื่นว่าไงบ้างฮะ
12ไหมครับบัสอิสทเวล
เฮ้ยหรือ
พี่หาอะไรครับ
ตื่นเต้นอันนี้คือตื่นเต้นหรืออาจจะเป็นบัสหรือเปล่าเฮ้ย ใครคิดว่าอะไรอีกใครคิดว่าอะไรอีก เจมส์
ผม4 คนหรือว่าอาจจะเป็นแบล็คพิงค์หรือเปล่าครับ
ครูพูดตรงๆเลยนะ4EVE ยังไม่เข้าบริษัทเลยแบล็คพิงค์ไม่น่ามาแบล็คพิงค์ไม่น่ามา มีใครอีกคิดว่ามีจำนวนไหนอีก
2ไหมคะ
2ก็คือ
ลิฟกับออย แก่มาก
ครูเขินแทนน่ะ เอาล่ะคำใบ้ต่อไป ก็คือคำใบ้นี้ฮะ
เฮ้ย
ยังไง
ยังไงคะ ดูไม่ทัน อะไรอ่ะ
หนูว่าหนูรู้นะคะ
อันนี้ดูก่อน
เห็นแล้วค่ะ
เห็นยัง
พิกซี่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการ์ด ที่เพลงใหม่ที่มีเพลงเขาออกมา
อันนี้เอาไปเลย เอาไปเลย
โอเคค่ะ
การ์ดมันคือการ์ด
ก็นี่พิกซี่ไง
เพลงพิกซี่เพลงพิกซี่
พิกซี่
พิกคาร์ดค่ะ
อ๋อ ใครคิดว่าเป็นใครอีกใครคิดว่าเป็นใครอีก
ผมว่า3คนครับ
3คนคิดว่าเป็นใครฮะ
หม่ำเท่งโหน่ง
ถ้าพูดแบบนี้มันจะว้าวว้าวว้าว โอเคอาจจะยากเกินไปสำหรับคำใบ้2คำใบ้ ตอนนี้ให้เพิ่มอีก1คำใบ้วาย วาย และคำใบ้นี้ก็คือ ตกใจ คุณคนขวัญอ่อน คุณคนขวัญอ่อนตกใจหมดเลยคุณ ก็คือ เพลงนั่นเองเฮ้ย และเพลงที่เด็กๆจะได้ฟัง ก็จะมีหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะมาแค่1วินาทีอาจจะเปิดมาแค่เสียง นี่เป็นคำบอกใบ้หรือจะเป็นเพลงแบบ reverse หรือจะเป็นเพลงที่ทำไมฮะเร่ง speed หรือ slow ก็ได้ เคลียร์หูเลยเคลียร์หูเลยเคลียร์เลยเคลียร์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 ถ้าพร้อมแล้ว นี่คือคำใบ้เพลงฮะ ใครรู้พูดมาเลยฮะใครรู้พูดมา
มันเริ่มมีเครา
PRETZELLE ป่ะคะ
PRETZELLE มีใครอีกใครว่าไง
อันนี้ไหมคะ
ใครว่าเป็น
ฟลิป
คะ
เมื่อกี้ใครพูดคำว่า โอเค เอางี้แล้วกัน ครูก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้มีสัญญาณบอกมาแล้วว่า ไปพบกับเขาเลยฮะ นักเรียนแลกเปลี่ยนไอดอล
I don't give a flip.
โยกไปโยกไปทุกคน
ก็เอาอีกแล้วส่งไลน์ส่ ลิงเข้ามาที่เทีย จีบกันรัวๆตั้งแต่ตีสองถึงตอนตีสี่
กระเด้งกระเด้งกระเด้งบอยมันเด้งมันเด้ง
เล่นแบบเนี้ยคนเท่านี้เขาเรียกว่า I baby
คนจะนอนมันนอนไม่ได้มีอาการระสำระสายใจมันร้อนกระวนกระวายครึ้มอกครึ้มใจ
แล้วกลางวันไม่จีบละค่ะเป็นไรมากมาหรือเพราะแสงไฟมันแรงรา อยู่ดีๆก็ทำให้นอนไม่หลับมาทำให้คนมันนอนไม่หลับ
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันแอบพีซีดปากซีดคอ
อยู่ดีๆก็ทำให้คนมันตื่นแอบคิดทั้งคืนจนคอมันฝืด
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันเต้นคงตาไม่เป็นจะช้า
แซวมาแซวรอบดึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซว แซวมาแซวรอบดึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซว
แซวมา
ก็แซวกลับ
แซวมา
เดี๋ยวจะแซวกลับตีสามตีสี่มาทำให้นอนไม่หลับเดี๋ยวโดนแซวกลับแล้วจะหลับไม่ลง
เมสในมือถือมันเด้งจะหลับจะนอนอยู่ดีๆก็ต้องเกรง หัวใจเป็นปวนและสมองมันแปรปรวนสายตาเอาแต่ชวนให้ไปเพ่ง
เธอก็รู้เธอก็รู้ใช่ไหมว่าจะมาให้ใจคนอย่างฉันมันร้อนเธอก็รู้เธอก็รู้ใช่ไหมเธอ start เมื่อไรมัน
แล้วกลางวันไม่จีบละค่ะเป็นไรมากมาหรือเพราะแสงไฟมันแรงแรง
อยู่ดีๆก็ทำให้นอนไม่หลับมาทำให้คนมันนอนไม่หลับ
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันแอบพีซีดปากซีดคอ
อยู่ดีๆก็ทำให้คนมันตื่นแอบคิดทั้งคืนจนคอมันฝืด
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันเต้นคงตาไม่เป็นจะช้า
แซวมาแซวรอบดึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซว แซวมาแซวรอบดึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซว
แซวมา
ก็แซวกลับ
แซวมา
เดี๋ยวจะแซวกลับตีสามตีสี่มาทำให้นอนไม่หลับเดี๋ยวโดนแซวกลับแล้วจะหลับไม่ลง
พลิกซ้ายพลิกซ้ายพลิกซ้ายสองตลบมาพลิกซ้าย
พลิกขวาพลิกขวา พลิกขวาสองตลบมาพลิกขวาพลิกไป พลิกมาพลิกไปเดี๋ยวก็พลิกมาพลิกจนตกเตียงพลิกไปอยู่ข้างฝารู้ตัวอีกทีให้ตะคริวขึ้นขาอยู่ดีๆก็ทำให้นอนไม่หลับมาทำให้คนมันนอนไม่หลับ
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันแอบพีซีดปากซีดคอ
อยู่ดีๆก็ทำให้คนมันตื่นแอบคิดทั้งคืนจนคอมันฝืด
ดิ้นไปดิ้นมาใจมันเต้นคงตาไม่เป็นจะช้า มือถือมันเด้งเอาแต่ชวนให้ไปเพ่ง แซวมา
และนักเรียนแลกเปลี่ยนของเราก็คือฟรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาโรงเรียนเราแล้วต้องแนะนำตัวแบบมีท่าทางทุกคน เฮ้ย
1 2 3สวัสดีครับพวกเราวงฟลิปค่ะ
ทีละคนทีละคน
สวัสดีค่ะเบลฟลิปค่ะ
สวัสดีค่ะเมจิฟลิปค่ะ
สวัสดีครับผมมีพวงฟลิปครับ
แต่มาแล้วต้องมีท่า Heart Locker
Heart Locker
นี่คือเพื่อนร่วมคลาสของพวกเธอมีอะไรอยากจะพูดคุยเชิญได้เลยฮะ
ดีจ้า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่
มีใครอยากสงสัยเรื่องอะไรของฟลิปไหมฮะ
อยากรู้ว่าชื่อฟลิปนี่มาจากอะไรคะ
ก็คือจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าวงพวกเราเนี่ยเป็น dance group ใช่ไหมคะพวกเราก็อยากให้ชื่อวงมันมีความแบบว่าสะบัดไปแบบพลิกไปพลิกมาอะไรแบบนี้แบบ flip ผม flip ตีลังกาอะไรแบบนี้ก็เลยเป็นชื่อแบบฟลิปแล้วก็
ซึ่งเพลงเมื่อกี้เพลงดิ้นไปดิ้นมาชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Flip เหมือนกันใช่มันก็จะ sync กับชื่อวงด้วย
เพลง Flip วง Flip
เพลง Flip ของวง Flip ใช่
แต่ฟลิปเนี่ยเขาจะมีเอาเพลงเก่ามาทำเวอร์ชันใหม่
ค่ะเหมือนกับที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมองนานๆอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ก็จะสลับกันเป็นซิงเกิลแล้วก็เพลง cover อย่างล่าสุดก็มีเพลงชอบไหมค่ะ
กับพี่ไฮ
ใช่เป็น feat กัน
เอางี้ขายความลับกันเองหน่อยได้ไหมฮะมีอะไรที่จะแบบว่าพูดแล้วจะได้แบบว่ารู้จักกันมากขึ้นกับ
เรียกว่าละลายพฤติกรรม ผมก่อนแล้วกันผมก่อนแล้วกัน
เอาหมายถึงเราละลายนาย
ผมละลาย
คนอื่น
ใช่
เอาแบบยังมองหน้ากันติดนะคะ
เอางี้เห็นนี่ไหมเห็นคนนี้
ครับผม
เดินโชว์หุ่นหน่อยครับ
โหใจละลาย
เห็นหุ่นผอมบางอย่างนี้นี่เขากินเก่งมากสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
มีใครอีกฮะเมจิเป็นไง
ถ้าพูดถึงเมจิหนูกินเยอะไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้กินน้อย ไปนั่งกินบุฟเฟ่ด้วยกันคือไม่ถึงครึ่งเขาก็ คือเบลไออยากกินขนมหวานแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้ bro เอาที่คุยกันต่อได้ เอาที่แบบเอาที่พอได้พอใช่เอาของผมบ้าง
หมีภูใช่ไหมคะถ้าพูดถึงแบบว่าเรื่องในห้องเรียนอะไรแบบนี้คือเขาจะมีเวลาพักไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาชอบนอนค่ะพักปุ๊บนอนพักปุ๊บนอนแล้วก็
เริ่มแล้วปลุกหน่อย
อันนี้ยังไม่พักยังไม่พัก
เมื่อกี้แค่หลับตาแบบเดียว
นอนง่ายใช่ไหม
นอนง่ายครับ
นอนง่ายมีที่ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่านอนแต่นอนไปแล้ว
ห้องน้ำ
กำลังนั่งอยู่ด้วยไหม
ใช่พอเสร็จธุระปุ๊บเหมือนเล่นได้ที่ไงเท้าทิชชู่แป๊บนึงเอาไปเลย เอาไปเลย ยังไม่ได้ล้างด้วยนะ
เอาล่ะรู้จักกันมากขึ้นแล้วมาถึงห้องเรียนของเราแล้วทั้งทีก็ต้องเจอกับแบบทดสอบสักหน่อยอุ้ย แต่แบบทดสอบของนักเรียนทุกคนจะเป็นอะไร ไปกันเลย เข้าสู่บททดสอบของเราก็คือคำห้ามร้องนั่นเองโอ้ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
Oh my god
ซึ่งพวกคุณทั้ง3คนเป็นหัวหน้าโดยหมีภูนะฮะจะให้ลูกทีมคุณมี6คน
อุ้ย
ส่วนเบลและเมจิมีลูกทีมทีมละ5คน ขึ้นอยู่กับความต้องการของทุกคนเลยว่าอยากจะอยู่ทีมใครถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ โอเคจัดกลุ่มแล้วเรียบร้อยและทีมใครจะเล่นก่อนฮะ
ทีมนู้นค่ะ
ไม่เล่นได้ไหมไม่เล่นได้ไหม และนี่คือบททดสอบคำห้ามร้องนะครับแต่ละทีมจะต้องร้องเพลงที่มีการกำหนดคำห้ามร้องไว้โดยจะต้องร้องกันไปคนละท่อน
เธอกับฉันเธอกับฉัน ก็ได้มีหัวใจให้กันแล้วทำไม ต้องเจอกันทุกทีเลยไป เตือนกันนะไอ้ มีใจให้กันเจอกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ถ้าทางนี้ไม่เท่าไหร่หรอก อาจจะมีหยุดบางคำแต่นี่ฮะหยุดร้องทุกคำ
HELLO LOCKER